สองสามวันมานี้เราได้ข่าวนะครับว่าตัว Facebook เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาหาข้อมูลกันดีกว่านะครับว่าตัว Metaverse ที่ Facebook ประกาศเปลี่ยนชื่อเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วจะมีอะไรอย่างอื่นตามมาบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาหาข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้มาจาก Brand แปด Online นะครับ สามารถเข้าไปติดตาม User นี้ได้ที่ Blockdit นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องของเขาไว้ให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Meta นะครับ คือชื่อบริษัทใหม่ของ Mark Zuckerberg ใช้แทน Facebook เพื่อสร้างโลก Metaverse นะครับ Mark Zuckerberg ซี อี โอ ของ Facebook ประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่จาก Facebook เป็น Meta ในงาน Connect ของบริษัทเมื่อวันพฤหัสบดีตามเวลาของประเทศสหรัฐนะครับ เพื่อสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ใหม่ของบริษัทจะไม่เป็นเพียงบริษัทโซเชียลมีเดียอีกต่อไป แต่จะเป็นบริษัท Metaverse ซึ่งการประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta ครั้งนี้ ส่งผลให้ Mark Zuckerberg กลายเป็น ซี อี โอ ของประธานบริษัท Meta อย่างเป็นทางการ Zuckerberg ให้เหตุผลของการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta ว่า เพื่อสะท้อนว่าเราเป็นใคร และสิ่งที่เราหวังจะสร้าง เขายังได้กล่าวว่าชื่อ Facebook ไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างที่บริษัททำ ตอนนี้แบรนด์ของเราเชื่อมโยงติดแน่นกับผลิตภัณฑ์เพียงประเภทเดียว คือโซเชียลมีเดีย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมหวังว่าจะถูกมองว่าเป็นบริษัท Metaverse ซักเกอร์เบิร์กมองว่า Metaverse เป็นอนาคตของอินเทอร์เน็ต ผมคิดว่าโดยแท้จริงแล้วเราเป็นบริษัทแรกที่กำลังจะเปลี่ยนสู่การเป็นบริษัท Metaverse ซักเกอร์เบิร์กได้ทุ่มเงินอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ในปีเดียว เพื่อสร้าง Metaverse ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและดื่มด่ำของอินเทอร์เน็ตที่นำมาจากนิยายวิทยาศาสตร์อย่าง Snow Crash และ Ready Player One รวมทั้งยังจะเพิ่มงานที่มีทักษะสูง หนึ่งหมื่น ตำแหน่งทั่วสหภาพยุโรปในช่วง ห้า ปี เพื่อทำงานเกี่ยวกับ Metaverse ในทศวรรษหน้า มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กคิดว่าคนส่วนใหญ่จะใช้เวลากับการท่องโลกเสมือนจริง สาม มิติในอินเทอร์เน็ตอย่างเต็มที่ ซึ่งจะไม่เพียงแค่การทำกิจกรรมผ่านฮาร์ดแวร์ของ Metaverse อย่างเช่น ชุดสวมแว่น Virtual Reality หรือ วี อาร์ แต่ยังรวมถึงการใช้อุปกรณ์อื่นๆอีกด้วย และ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กกำลังผลักดันทีมงานของเขาให้สร้างเทคโนโลยีที่วันหนึ่งอาจจะทำให้คุณปรากฏตัวในพื้นที่เสมือนด้วยร่างอวตารเต็มตัว หรือปรากฏเป็นภาพโฮโลแกรมของตัวคุณเองในห้องนั่งเล่นจริงของเพื่อนคุณที่มีอยู่ทั่วโลก ซึ่งบางคนอาจรู้จักกันผ่านโลก Metaverse สำหรับซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนการทำงานของซักเกอร์เบิร์กใน Metaverse เรียกว่า Horizon ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Minecraft ที่มาบรรจบกับ Roblox ด้วยแอปพลิเคชันสำหรับการทำงานร่วมกัน ในปีหน้าบริษัทมีแผนจะแนะนำ Project Cambria ซึ่งเป็นชุดแว่นสวมหัวที่เป็นเทคโนโลยี Mixed Reality เป็นเทคโนโลยีผสมเทคโนโลยีเสมือนจริงคือ Virtual Reality เข้ากับเทคโนโลยีความจริงเสมือนคือ Augmented Reality ระดับ High End ที่ได้แสดงตัวอย่างเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ปรากฏในงาน Connect ซึ่งผสมผสานกราฟิกเสมือนจริงกับโลกแห่งความเป็นจริงด้วยสีสันเต็มรูปแบบ มันจะมีการติดตามใบหน้าและดวงตาเพื่อให้ร่างอวตารสมจริงยิ่งขึ้นใน Metaverse การรีแบรนด์บริษัทครั้งนี้จะทำให้ Facebook ที่เป็นแอปสีน้ำเงินดั้งเดิมจะเป็นเช่นเดียวกับ Instagram WhatsApp และ Oculus คืออยู่ภายใต้บริษัทแม่ที่มีชื่อว่า Meta ซักเกอร์เบิร์กกล่าวว่า เรายังตั้งใจที่จะเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ภายใต้สัญลักษณ์หุ้นใหม่ที่เราจองไว้นั่นคือ เอ็ม วี อาร์ เอส ในวันที่ หนึ่ง ธันวานี้ Metaverse ไม่ใช่แนวคิดใหม่ แนวคิดนี้มีต้นกำเนิดมาจาก Snow Crash นวนิยายวิทยาศาสตร์แนวดิสโทเปีย โลกที่ไม่พึงปรารถนา หรือโลกที่เลวร้าย เป็นคำตรงข้ามกับยูโทเปีย โลกในอุดมคติ จากช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งผู้คนต่างหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงที่พังทลาย และเข้าสู่โลกเสมือนจริง ซักเกอร์เบิร์กเชื่อว่า Metaverse เป็นแนวคิดยูโทเปียที่จะปลดล็อก สร้างเศรษฐกิจใหม่ของสินค้าและบริการเสมือนจริง Virtual Goods and Service และทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้เป็นข้อมูลจาก Brand Age Online ฝากติดตามช่องของเขา และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ